สวัสดีครับ มื้อนี้มาพบกับแสนดีพาเพลินอีกแล้ว เฮาสิมาตำบักหุ่งกันนะครับ เครื่องปรุงก็มีเครื่องปรุงก็คือ บักนาว บักเขือเทศ บักพริก นี่ กระเทียม บักหุ่งนี่ ผักกินกับเฮาเลยครับ นี่ครับ นี่ ตำ นี่ เอามา นี่ เฮากะ นี่ เอาที่มันหั่นแล้วเด้อ นี่ เทศ แล้วก็นี่บักนาวนี่ใส่ลงไป นี่ เดี๋ยวผ่าบักนาวอีกก่อน บักนาว นี่บักนาว ใส่บักนาวลงไป นี่ชูรส ผงนัว ผงนัว ใส่ลงไป ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย นี่ นี่ปลาร้าครับ นี่ นี่ใส่เต็มนี่พอเลย นี่พอ นี่นะครับ นี่ สูตรของน้องแสนก็คือบ่ใส่น้ำตาล สูตรแบบบ่มักหวาน สูตรแบบเราแล้ว นี่ ใส่บักหุ่งลงไป นี่บักหุ่ง นี่บักหุ่งเด้อ นี่บักหุ่งใส่ลงไปเบิดเลย เอาเปิดขึ้น นี่ ขนม ชิมนะครับ มา แซ่บครับ แซ่บ นี่ กิน นี่ปลาแห้ง แล้วก็นี่ คุย ตำบักหุ่ง ผักใส่อะ หนักผักใส่ครับ เนี่ย ต้นหอม ใบบัวบกครับ ปลาแห้ง หัวไปตอนนึง หวานใจก็ผัก ฝากช่องแหน่เด้อครับ แสนดีพาเพลิน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์แหน่ กดซับสไครบ์นำ มีส่ำนี่ละ กินตำบักหุ่ง บ๊ายบาย